สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Green Dragon กันอย่างเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมา ดูแมปคนไทยที่ไปแข่งในช่องของ Mr. Beast นั่นเองนะครับ ซึ่งได้ที่2รองจากอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งแมปของเราเนี่ย ก็ ค่อนข้างที่จะแบบสวยเลยทีเดียวนะครับ ดูจากหน้าวัดได้นะฮะ ซึ่งที่จริงอ่ะผมเกิดเป็นตัวพญานาคนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเดินมาสักพักแล้วผมก็หลงทางแล้วผมก็กลับไปที่เดิมไม่เจอนะนั่นแหละ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาดูแมปของประเทศไทยนะครับ ที่ สร้างโดยคนไทยเองนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ข้างในวัดก็จะเป็นประมาณนี้ถือว่าแบบสวยมากเลยนะครับ โอ้โหโคตรสวยอะ แบบใหญ่แค่ไหนคิดดูผมเล่นยังแบบมีกระตุกบ้างเลยอ่ะ ข้างในก็จะเป็นอ๋อพระใช่ไหมเป็นพระพุทธรูป แล้วก็จะมีที่นั่งของพระนะ ใช่หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ เสียงอะไรวะ รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ที่นั่งของพระเขาเรียกว่าอะไรแล้วผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคนดู ซึ่ง แค่วัดเนี่ยก็ผมว่า แค่วัดเนี่ยก็กินเวลาไปมากแล้วนะแถมเขาเก็บรายละเอียดแบบ สุดยอดอะนะ แบบโคตรสวยโคตรดีอะ ดูดีรายละเอียดดีจริงดูเนี่ยรายละเอียดโคตรดีอะ แล้วผม บอกไปแล้วหรือเปล่าน่าจะยังไม่ได้บอกทีคือเขาใช้เวลาสร้างแค่2 สัปดาห์นะครับ แมปใหญ่ขนาดนี้ครับใช้เวลาสร้างแค่2 สัปดาห์นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับคนไทยเรา วัดก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้เอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรอ่ะเข้าไปได้ไหม ข้างในนี้มีอะไรเอ้ย ข้างในนี้มีอะไรวะอุ้ย โคตรสวย อันนี้น่าจะเป็นแบบวัดจริงๆแบบเขาสร้างมาจากวัดจริงๆมีตัวอย่างจากวัดจริงๆในประเทศไทยนะครับซึ่ง ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็น วัดอะไรนะครับผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งแค่วัดเนี่ยผมก็ว่าสวยมากแล้วนะ แต่ว่าดูนี่สิครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่มีแบบ อะไรเขาเรียกเรือไอ้นู่นเรือหงส์ไหมถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหม แล้วก็มีกระทงด้วยนะเนี่ยโอ้ย มีเอดนะอันนี้คนไทยยกให้เลยจริงๆนะครับสำหรับคนจ้างทุยคนจ้าง อะไรวะคนสร้าง ลิ้นพันไปหมดแล้ว เก็บรายละเอียดดีจัดเอ้ยอันนี้ใช่แบบพญานาคไหมน่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวนะตรงนี้ใช่ที่ เห็นในคลิปมิสเตอร์บีตอนนั้นหรือเปล่าโอ้ย โอ้โหเข้าทีมีกระตุกอ่ะโอ้โห บอกเลยเข้าทีมีกระตุกรายละเอียดเยอะเกินไปน้อง แต่ก็สวยจริงนะครับ ดู ดิ เป็นเหมือนสวรรค์นะครับแล้วก็อะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้วผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรแบบนี้สักเท่าไหร่หรอกนะครับท่านผู้ชม แต่ที่รู้ๆคือมันน่าจะเป็นสวรรค์ นะครับก็อยู่บนก้อนเมฆนะฮะ ก็สวยครับสวยอันนี้เป็น ช็อต ที่แบบจุดเด่นเลยของ ของในรายการ Mr. Beast นะครับ คือแบบ ภูมิใจนำเสนออะไรแบบเนี้ย ซึ่งสวยจัดเลยครับข้างในก็มีการตกแต่งนะครับ แล้วก็แต่ละตึกเนี่ย แต่ละตึกแต่ละสิ่งก่อสร้างเนี่ยเขาตกแต่งภายในหมดเลยแล้วเขาบอกว่า พยายามตกแต่งไม่ให้เหมือนกันนะครับแบบไม่ซ้ำกันด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ สุดยอดมากเลยนะครับ โคตรสวย มีอีกบอกเลยรายละเอียดบนเนี้ยโคตรเยอะ นี่ขนาด2 สัปดาห์นะครับเนี่ยถ้าให้เวลา1 เดือนจะขนาดไหนท่านผู้ชมคิดดูเอา อันนี้น่าจะเป็นช้างนะครับ โอ้โหน่าเล่นซ่อนแอบมากเลย อยากให้ผมมาเล่นซ่อนแอบกับเพื่อน ใน นี้ไหมครับในแมปเนี้ยแมป คนไทยสร้างเนี่ย ถ้าอยากให้เล่น คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับ บอกเลยคนหากันแบบตายแน่ๆ เพราะว่าแมปนี้เป็นแมปที่ น่าเห็นว่าแบบ กว้างที่สุดแล้วไหมแบบ ไม่ใช่กว้างใหญ่ที่สุดแล้วใน บรรดา ที่เขาสร้างมาในหลายประเทศคือประเทศไทยเป็นแมปที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ไม่ได้ที่หนึ่งได้ไงวะโอ้ย ดูดิ มีเทวดงเทวดา คือแบบรายละเอียดโคตรดีอะนะ อันนี้ เป็นเทพอะไรนะอันนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะเป็น เทพ เอ้ย เดี๋ยว อันนั้นตรงนั้นคืออะไร โอ้โห กระตุก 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 โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมคิดว่ามันหมดแล้วนะ คือข้างหลังมันยังมีอีก คือรายละเอียดเขาทำแบบดีจัดๆเลยอะ แล้วเหมือนที่แบบ มีคนบอกว่า มิสเตอร์บีทเนี่ย เขาดูแบบรายละเอียดของประเทศไทยเนี่ยไม่ครบนะครับ เห็นว่าให้เวลา present ประมาณ 15 นาทีหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง map ใหญ่ขนาดเนี้ย ผมบอกเลย ให้เวลา present 15 นาทีก็ไม่ครบนะฮะ ต้องอาจจะประมาณสัก 20-30 ประมาณนั้น เผลอๆอาจจะแบบดูไม่ทั่วไม่ครบด้วยซ้ำนะครับ ประมาณ 20-30 นาทีเนี่ย อาจจะไม่ครบด้วยซ้ำนะครับ โคตรสวย สวยจริง สวยจริง โอ้ย ข้างล่างเขาก็เป็นน้ำนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่น้ำนี่หว่า มันเป็นแบบบล็อกกระจกอะ แล้วเขาเอามาทำเป็นน้ำแล้วไอ้ใยแมงมุมเนี่ย เขาก็เอามาทำเป็นคลื่นน้ำ โอ้ย คือมองตั้งแบบ มองไกลๆเนี่ย ผมนึกว่าน้ำนะ ที่อยู่ข้างล่างตอนนั้นอะ แล้วก็ไล่เศษสีเอาอะ แบบ นั่นแหละ สุดยอดจริงครับคนไทย แล้วก็คนที่สร้างเนี่ย มีช่อง ที่ชื่อว่า TJ ไหม TJ อะไรสักอย่างเดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันนะครับ คือ เขาจะทิ้ง ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวพญานาคนะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ คือพญานาคเนี่ยโคตรสวย สวยจริงแบบ รายละเอียดดีมากครับ เนี่ย อันนี้คือเกล็ดนะ เกล็ดแบบ โอ้โห คือเขามีรายละเอียด ดู เนี่ย เกล็ดพญานาคมีรายละเอียดครับ ไม่ใช่บล็อกเรียบๆแบบสีเดียวไปเลย แต่เขามีรายละเอียดครับ ดูดิ สุดจัดจริง โคตรสวยครับ พี่ TJ <coughs> ซึ่งใครอยากเล่นแบบนี้เนี่ยก็สามารถไป ที่ช่องพี่ TJ ได้นะครับ ช่องใช่ชื่อ TJ หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ถ้าจำไม่ผิดผมว่าช่องเขาน่าจะชื่อ TJ นะ ใครอยากไปเล่นก็สามารถไปที่ช่อง ของ พี่ TJ ได้นะครับ เดี๋ยวผมจีแปะไว้ให้นะครับที่ช่องเขาปึ๊บเนี่ย นะ ก็สามารถไปหาดูกันได้นะครับ แล้วก็ใครอยากเล่นแบบนี้นะครับ เขาจะมีทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้วยนะครับลิงก์ดาวน์โหลด map นะฮะ ซึ่งผมก็ไปดาวน์โหลดจากช่องพี่เกนั่นแหละ อันนี้เหมือนจะเป็นเกาะอะไรสักอย่างเกาะ อะไรเอ่ย อ๋อเป็นอะไรนะ แต่ว่าโคตรสวยเลยอะอะไรอะ อะไร สุโขทัยอยุธยาอะไรสักอย่างไหมถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหม จำไม่ได้ อยุธยาไหมอันนี้เป็น ปราสาทอะไรอะ ไม่รู้จำไม่ได้ อย่าว่าผมเลยท่านผู้ชมเรื่องแบบนี้ผม ไม่ถนัดนะครับ โอ้โหมีงานบุญงานวัดด้วยท่านผู้ชม ปึ๊บอ้าว อันนี้คือกลางคืนนะครับ สวยมากประกันตาเนาะ งานวัด โคตรสวย เหมือนแบบไปเดินเคยที่ไปเดินแบบ ยังไงอะคือผมเคยไปงานวัดน่ะแล้วก็ มีเครื่องลงเครื่องเล่นมีชิงช้าสวรรค์แบบนี้เลยคือเขาเก็บรายละเอียดดีมากคือแบบ ตบมือครับสุดยอดมากครับ อันนี้คือผมยังทัวร์ไม่หมดนะ คือตอนนี้คือผมอัดประมาณ12นาทีแล้วผมยังทัวร์ได้แค่นี้เลยอ่ะ สวยมากจริงครับ3นาทีแล้วตอนนี้อัดมา แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะเป็นพระพุทธรูปนะครับเดี๋ยวผมปรับแป๊บปึ๊บ นี่เป็นพระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่เลยนะนี้ ใหญ่มาก อุ้ย อ๋อ อันนี้ผมเคยไปนะถ้าผมจำไม่ผิดอะ เคยไปแล้วผมเคยไปหลายรอบแล้ว เกาะตับปูนะครับใช่ไหม ใช่แหละ อุ้ยรายละเอียดดีเกิน แล้วก็มีถ้ำด้วยมีถ้ำ แล้วก็จะมีที่ให้อันนี้อยู่ เรียกว่าอะไรนะ เนี่ยตรงเนี้ย สวยมากอะ ก็จะมี พระพุทธรูปอยู่นะครับ คือเขาเอาแบบสถานที่จริงๆนะครับมาสร้างใน Minecraft ซึ่งกว่าที่สร้างได้ขนาดนี้ คือแบบ สุดยอดมากครับกว่าจะสร้างได้ขนาดนี้ แล้วคือแบบเขาใช้เวลาแค่2 อาทิตย์เองอะในการสร้างแมปที่ใหญ่ขนาดเนี้ย2 อาทิตย์ ย้ำว่า2 อาทิตย์ นะครับ สวยมากสวยมาก โอ้ย สวยเกินเลยอันนี้สวยเกินเลยเห็นแล้วแบบขนลุกเลยอะ โอ้ย และโอ้โห ตรงนี้อย่างสวยท่านผู้ชมตรงนี้ผมโคตรชอบอะทีเด็ดทีเด็ด ว่ายน้ำเล่นเลย โอ้โหสวยจัด ขนาดรายละเอียดใต้น้ำเขายังเก็บอ่ะ โอ้ยขนลุกขนลุกฟู่ ลุกถึงคอเลยนะครับ รายละเอียดเขาเก็บดีจริงดูดิ โคตรสวยอ่ะ โอ้โหสวยจัดสวยจัด โอ้ย โอ้โหขนลุกไม่หยุดเลยท่านผู้ชมตอนนี้ ตรงนี้ก็วนกลับมาที่เดิมก็จะมี ผีเสื้อสมุทรไหมแล้วก็ อะไรนะจำไม่ได้ แล้วก็อันนี้ผมรู้อันนี้ผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นผีเสื้อสมุทรนะครับ แล้วก็จำไม่ผิดจะมีตรงนี้ก็จะมีราหูอมจันทร์นะครับ ดูดิโคตรสวยอ่ะ ข้างในมีอะไรไหม อย่าไปทุบดีกว่า เขาอุตส่าห์สร้างมานะครับถึงผมจะซ่อมได้ก็ตามทีนะครับ แต่แบบ แล้วดูดิรายละเอียดเขาเก็บรายละเอียดแบบดีจัดเลยนะท่านผู้ชมดูดิ นี่ผมยังทัวร์ไม่หมดนะเนี่ยยังทัวร์ไม่หมดยังไม่ได้เข้าเมืองเลยด้วยซ้ำผมยังไม่รู้เลยว่าไปทางไหนผมหลงทางแล้วตอนนี้ ท่านผู้ชมช่วยผมด้วย หลงทางแล้วครับตอนนี้หลงทางแล้วเดี๋ยวบินไปเรื่อยๆก่อนละกัน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นนาข้าวอ่ะฮะ สวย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  โอ้โหขนลุกอีกแล้ว นี่เริ่มเข้าไอ้นู้นแหละ อันนี้แถบนี้น่าจะเป็นแบบแถวชนบทไหม หรือเปล่า อันนี้คือที่ไหนท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่รู้นะครับ นี่ บ้านไทยโบราณเขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าเรือนไทยนะฮะ สวยสวยสวย โอ้โห คือเขาเก็บรายละเอียดแบบ สุดจัดอะ อันนี้คือเหมือนจะเป็น ร้านหรือโรงอะไรสักอย่างนี่น่าจะเป็นบ้านมะ ดูดิมีบ่อน้ำอะ มีแม้กระทั่งบ่อน้ำท่านผู้ชมดูดิแล้วในบ้านแบบ แล้วก็ อันนี้ที่เป็นหัวสติ๊กก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับคือ ในคลิปเขาจะเป็นเหมือนแบบบางอันก็จะเป็นอาหารหรือ ขวดอะไรแบบนี้สักอย่างนะฮะ ซึ่ง ตอนนี้ผมเล่นในMinecraft Bedrock นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นั่นแหละแต่ถ้าแบบ อยากให้เหมือนในคลิปของเขาจริงๆก็ ใน Minecraft Java นะครับ สวยสวยสวย ประมาณนี้ครับประมาณนี้ แล้วคือเขาตกแต่งในบ้านแบบ ทุกหลังเลยอ่ะ อันนี้ อันนี้ตลาดน้ำ อันนี้คือตลาดน้ำนี่เองนะฮะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นพญานาคที่ผมว่านะครับ นี่คือแบบรายละเอียดโคตรดีโคตรสวย ดูดิ ดีจัด ขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลย ขออนุญาตทำเป็นปกคลิปเลยผมยังไม่ได้เข้ากรุงเทพเลยคือตอนนี้ผมหากรุงเทพไม่เจอแล้ว กรุงเทพอยู่ไหนเอ่ย เอาง่ายๆผมหลงทางแล้วตอนนี้ ตรงนี้ไหมกรุงเทพใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะ ใช่ไหมใช่ไหม เหมือนจะเริ่มเข้าแบบในเมืองแล้วนะ เนี่ยมีตรงมีตึกแล้ว โอ้โห บินจนแมปโหลดไม่ทันอะคิดดูเอา น่าจะใช่นะในนี้น่าจะเป็นในเมืองแล้วนะผมว่าใช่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 เนี่ยกรุงเทพนะครับ กรุงเทพมหานคร เดี๋ยวรอให้แมปโหลดก่อน ทุย รอให้แมปโหลดก่อนท่านผู้ชม <coughs> แมปโหลดไม่ทันแล้วตอนนี้ แล้วตึกมันยังโหลดขึ้นไปอีกคือมันสูงมากครับท่านผู้ชม ผมขอไม่ขึ้นไปแล้วกันนะครับเพราะว่า มันน่าจะสูงจนเกินไปนะคือมันน่าจะเสียเวลา แต่ว่าคือทุกตึกนะครับย้ำว่า ทุกตึกน่าจะทุกตึกแหละ คือน่าจะทุกตึก แหละนะครับคือเขาตกแต่งภายในหมดเลยนะครับ ดูดิ เนี่ยเขาตกแต่งจริงๆนะแล้วคือแบบ เห็นเขาว่าแต่ละห้องคือเขาพยายามตกแต่งไม่ให้ซ้ำกันด้วยนะ สุดยอดจริงครับคนไทย สุดยอดจริงๆเลยครับ คือช่องของพี่ ทุกคนไปดูได้นะครับช่องพี่ TJ นะครับ เป็นหนึ่งในนักสร้างของแมปนี้นะครับ คือเขาสร้างกันกี่คนและอันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับเขาสร้างกันกี่คนนะฮะ นี่ดูดิแมปยังโหลดไม่เสร็จเลยอ่ะอันนี้เหมือนจะเป็นตึกตัว G นะครับ ผมยืนสักพักก่อนละกันให้แมปมันโหลด พอดีว่าตอนนี้โคตรกระตุกเลยนะฮะ เล่นน้ำเล่นน้ำวู้เล่นน้ำ อ๋อ น่าจะหมดประมาณนี้นะครับก็จะมีตึกไปอีกเรื่อยๆนะฮะ น่าจะประมาณนี้นะครับ คือรายละเอียดก็ดีจริงนะครับตรงนี้ก็มีที่ลอยกระทงแล้วก็จะเป็น สวรรค์เดี๋ยวนะ คือสวรรค์เขาสร้างหลายที่หรือเปล่าอันนี้ ใช่ไหม เหมือนเขาจะสร้างหลายที่นะท่านผู้ชม หรือที่เดียวกันวะ ถ้าที่เดียวกันผมมาตั้งนานแล้วนะ น่าจะที่เดียวกันนะครับแล้วแสดงว่าเมื่อกี้ คือผมเจอกรุงเทพมหานครได้ตั้งนานแล้วเหรอ นี่อันนี้คือวัดที่ผมเริ่มแสดงว่ากูอยู่ในกรุงเทพตั้งนานแล้วนี่ คือกรุงเทพอยู่แค่ฝั่งวะ ตรงเนี้ยเองนะ คือผมไม่ได้ไปฝั่งนี้เลย โอ้โห ก็ว่าอยู่ว่าทำไมไม่เจอเดินแบบ วนไปวนอยู่ฝั่งนู้นซะนานเชียว ก็น่าจะหมดประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับแมปของคนไทยนะครับ สวยมากสวยจริงสวยจังเลยครับ คือไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าสวยแล้วครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ คือถ้าผมไปดูแบบ detail การตกแต่งภายในเนี่ย ผมเกรงว่าคลิปมันจะยาวจนเกินไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ว่า มันก็นานสักพักแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับ นะ เพื่อ ไม่มันนานจนเกินไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ นานมากแล้วนะครับ คือขนาดยังไม่ได้ดู detail ภายในยังแบบนานขนาดนี้คือถ้าดูด้วยเนี่ย ดูแบบ ละเอียดจริงๆอ่ะผมน่าจะว่าเป็นแบบเป็นชั่วโมงอะนะคือแบบถ้าดูแบบ ละเอียดยิบเลยเนี่ยนะ ก็เอาเป็นว่าก็ขอตัวลาไป เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you goodbye ครับผม ไปละ